สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะคะ ในการวางบิลทางด้านลูกหนี้นะคะ ซึ่งแต่ละบริษัทนะคะก็จะมีลูกหนี้การค้าเป็นจำนวนมากนะคะ รายละเอียดในการวางบิลแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทริคง่ายๆนะคะที่สามารถทำให้เราวางบิลลูกค้านะคะ ได้ถูกต้องแม่นยำนะคะ อย่างแรกเลย เราก็ต้องปริ้นตารางวางบิลนะคะของลูกค้าแต่ละเจ้านะคะ list มาเลยค่ะ เจ้าไหนวางก่อน เจ้าไหนวางหลัง รับเงินเมื่อไหร่ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำรายละเอียดใส่ใน Excel ไฟล์นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งจะสามารถช่วยให้เรานะคะ วางบิลในช่วงสิ้นเดือนนะคะ ได้ทันกำหนดเวลานะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ในการจัดทำตาราง Excel ไฟล์นะคะ ของรายละเอียดลูกค้านะคะ สามารถช่วยให้เราวางบิลลูกค้าได้ตามกำหนดนะคะ ลดขั้นตอนการยุ่งยากในการดูปฏิทินลูกค้านะคะ แต่ละเจ้านะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย